สวัสดีพี่น้องป้องกกและพี่น้องป้องปายนะคะมื้อนี้ เอาละพี่น้องเอาแล้ว
กล้องไปป้องไปท่านพี่กล้องไปท่านพี่ครับ
พี่น้องป้องปายนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่น้องกินข้าวแลงนำกันพี่น้องเฮากินข้าวแลงนำกันมื้อนี้พาพากันออกมากินข้าวปลานะคะ นี่มื้อนี้ทีมงาน อ่า
แมวละแมวละแมวละ
ทีมงาน อ่า แมวล่า <coughs> ร่วมกับ อ่าทีมงานของผู้ใหญ่มานะชัยนะคะพากันไป จวดนะคะเพิ่นได้อึ่งไข่มาปอกปอกเบิดสุบังพี่น้องนะคะ มื้อนี้ก็เลยพากันมาแวะกินข้าวกินข้าวแล้วก็จั่งสิเข้าบ้านเนาะ อาหารเยอะแยะเลยนะคะพี่น้องนี่
นี่แหละครับกำลังสิไล่จะมานี่ก็ได้กินข้าว
อินดีนิโนนะคะ หนุ่มโจ เนี่ยย่ายเฮาย่ายย่ายย่าย
ถ้าพูดแซ่บมากินทีเดียว
คุณพ่อสงกรานต์ค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่ ผู้ใหญ่มานะชัยค่ะ
ข้าวเปล่าหนึ่งก๊อก
อันนี้เรดาเฮาเรดามือจัดการของเฮาซุปเปอร์เน่งนะคะ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
กับแฟนเรานะคะ
กินข้าวปลาครับมากินข้าวปลา
นี่ โอ้พี่น้อง
มากินยำมากินย
ยำหอยแครงน่าอร่อยจังเลยอันนี้ยำหอยนางรมพี่น้องยำหอยนางรม ยำหอยนางรม โอ้โหมีแต่ประเภทยำเลยมัน มีแต่อาหารแบบ โอ้น้ำลายแตกน้ำลายแตกพี่น้องมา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 กินนำกันนะคะ บาด เป็นตาแซบเป็นตาแซบ บรรยากาศตรงนี้นะคะโอ้ตลาดกว้างขวางพี่น้องนี่อยู่อำเภอกระนวนพี่น้องเฮา อยู่ในอำเภอกระนวนเลยนะคะ บรรยากาศสุดยอด นี่
จ้า
นี่อ้าแม่นุ่ยก็มาได้พี่น้องแม่นุ่ยก็มาบ่นี่มาให้กำลังเพิ่นมาให้กำลังใจแฟนเพิ่นนะคะนี่ อ้าแม่นุ่ยอิ่มแล้วบ่
มามาพี่น้อง
บ่รู้สิหยังอาหารตามสั่งทางพุ่นมี ไปสั่งไปสั่ง ไปสั่งเลยอาหารตามสั่งร้านนั่น มีผัดหลายอย่าง <coughs> ผัดหลายอย่างทั้งนี้ประเภท ทั้งนี้เป็นประเภทข้าวขาหมูข้าวมันไก่
ไฟบ่เคยได้หลายเทียบอันนี้ว่าเป็นสิได้กินลองไฟมา ตามมาหาที่เจ็ดปี
โอ้มื้อนี้เพิ่นได้สามร้อยห้าสิบเจ็ดเออมาแห้งมาแห้งสามร้อยห้าสิบเจ็ดของของยายเฮานะคะของยายแหลมเนาะ
มาแห้งมาแห้ง
ของพยาบาลมานะชัยได้สามร้อยเจ็ดสิบพี่น้องก็เลยได้อึ่งไข่เนาะ ตอนแรกตอนแรกสามร้อยห้าสิบเจ็ดข้องข้องข้องอึ่งอยู่พี่น้องข้องอึ่งไปแปลมาของพยาบาลมานะชัยและเตะลงนะคะ <laughs> <laughs> ทีมงานเดียวกันเตะกันลงพี่น้องสองบังเลยเนาะ
มาพี่
แต่บังได้หลายๆ
นี่เนาะหอยนางรมหอยมะแข้ง
ปาดพี่น้องซิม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 
ให้กินแล้วเราย่ำเดี๋ยวไม่กินง่ายจะได้ไม่ต้องต้องอีก
อ่านี่พี่น้องเบิ่งนี่ นี่หอยนางรมหอยนางรมนะคะ
ไหนเบีย
สุดยอดเลย
นั่งกันเออนั่งเออโอเค
อร่อยไหมชิมดูสิ
กินเนี่ยหอยย่ำเมียนี่จะมาทางไฟกับพ่อไม่ได้กินหรอก
อืม อืม แซ่บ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  เอาสั่งแล้วบ่ น้องนีน่าสั่งอะไรคะ
สั่งเออมัชเมลโล่แล้วก็เจลลี่
หืม
นี่
เอาอะไรคะ
หนูเอาเป็นอะไรบลูเบอร์รี่
บูบลูเบอร์รี่เหรอคะ อืม ค่ะ
แม่อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้เหรอคะอันนี้ใส่
มันเป็นวุ้นเหรอ
จ้าใช่ใช่ใช่
อันนี้ขนมปัง
ค่ะหนูหนูอยากอยากจะเอาไหมล่ะ จะเอาไหมคะ เอาก็สั่งเลย หืม
ยายนีก็สั่ง
อันนี้มันเป็น หนูสั่งไส้หวานหรือไส้เค็มคะ หนูสั่งไหมเอาไหม
เอาไส้หวานค่ะ
อ๋อเอาไส้หวาน
ไส้เค็มใส่หมูหยองล่ะ
เอาไส้อะไรคะ
เอาไส้หวาน
เอาไส้หวาน
ไส้หวาน
สั่งแล้วใช่ไหม
สั่งแล้วว่า
เพิ่นมานำพี่น้องเพิ่นมานำ
ไหนตอนนี้เราอยู่ที่ศรีธาตุ
ตอนนี้เราอยู่ที่ ไม่ที่อำเภอกระนวนค่ะ
เบอร์กัน
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆกับบิ๊กซีนะคะ แล้วก็เดสโก้โลตัส
ค่ะ ใช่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 ตรงนั้นคือบิ๊กซีนี่ไง
ก็เดสโก้โลตัสค่ะ
อืม บิ๊กซีบิ๊กซีตรงนี้คือ ค่ะนี่ไง นะคะ มาพี่น้องเข้ามาบัดนี้
จ้างเจ้าที่ยังเจ๊รถ
โอน คือสีแสบหลายเนาะคือสีแสบหลายเนาะ
แม่เรานั่งใส่นี่นั่งนี่
อ๋อนั่งนี่จ้านั่งนี่จ้า
นั่นนี่นะครับนั่นนี่นะครับ
ของอันนี้กะเพราไข่เยี่ยวม้าอันนี้ อันนี้ของของมาของพี่พรนะคะกะเพราไข่เยี่ยวม้าค่ะ
ไปนี่จางได้กินก่อน
อ่ะคืออ่านร่างกันกินหาคนบ่ชิมมาเด้อ
สั่งมาหลายแต่กินอะไรต้ม
บ่อันนะ
อือหือ อืม ร้อนมาก แซ่บปะ
จ้า
หลายก็อิ่ม หลายคน ผักแซ่บหลายสิมาเจ้า
เอาเพื่อนหมูเจ้ากินหยังตำหุ้งเนาะ หุ้งพอเนาะ
เพราะกันกินเหรียญซื้อบ่ได้กินข้าว อืม พี่น้องแซ่บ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  อืม
บอก เดี๋ยวเดี๋ยวครบแล้วพอแล้วพอแล้ว ครบ
อืมพี่น้องยำหอยแครงจ้ะ
แล้วเขาลวกสดๆเลย
หืม
เขาลวกแบบนั้นตัวแดงใจไว
อืม
เขามันแกะไปมั้ง
ตัวแดงใจวายเลยเนาะ
บ่ บ่สดอยู่ดอกเดี๋ยวบังหอยแครงสดอยู่
อืมอืมอืม
สดดิ ไม่กินเนาะ
พี่น้องชิม ชิมนะคะ
ยังหอมไข่เลย
อาปากอาปากพี่น้องอ้ำอ้ำ
เออ
หลายใจกล่อง
อืม แซ่บสุยางตัวนี้พี่น้อง แซ่บสุยางเลย
เรียกว่า
โอเคอยู่ โอเคอยู่เขาก็สั่งเอาแบบว่า ถ้าเกิดว่า เราไม่ชอบหวานเราก็เราก็สั่งบอกว่าเอาบ่หวานด้วยจ้า
เออ
ก็สิประมาณว่าพอดีหั่นนะ
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปจ่ายบอก
พอดีกับรสชาติเขากิน
กี่บาท
แม่สามสิบบาท
ไปซื้อเลยไปซื้อเลย ไม่มีสามสิบบาทพี่โนยืมสิบห้าบาท โน่
แม่ไม่ได้เอากระเป๋าตังค์ลงมา
เดี๋ยวเอาไป เอิญนะ เอออันนี้มาเอาตังค์มา
แซ่บแซ่บแซ่บอาหารแซ่บทุกอย่างเลย
เราจะไปแค่หนึ่งแรงไปแล้วเดียว
นะ
ตั้งไม่มัน
เหลือแต่ลายถ้วย ไอ้ได้สวยแม่งฮะ
อืม
เอามาแจ้งบ่
ตั้งไม่ก็ได้เนี่ยอยาก
แซ่บแซ่บแซ่บ
มีผู้เด็มีผู้เด็ส่วงแรง
แซ่บเวอร์ ไหนคะ
ส่วงแรงได้ส่วงแรง
โอ้โห น่าอร่อยจังเลยอันนี้เขาเรียกอะไรคะเนี่ย ฮะ ฮะ
ไม่รู้
เคฟ
ฮะ
เคฟไส้หวาน นั่นปะ หืม เออมันอย่างกะลูก เคฟไส้หวานเนาะ
ว่าว่า
จะร้องพ่อแหลมจะร้องพ่อแหลม
เอ้ย
นี่หยิบออกมา
ครับ
ฮะ
เนี่ย
โอ้
จ้าอร่อยค่ะ
แล้วคนเหรอเนี่ย เอากล้องเนาะ เอากล้อง
น้อง
เอากล้องเอากล้องบ่
นี่ไส้บลูเบอร์รี่
เอาโวมารถเอายัง
เอาไปไปจะได้ที่ราคามีเนี่ยงัวไปเลยซื้อเนี่ยงัวไปเลยโลเดียวจบเลย
เอาเนื้อบ่ เอาเนื้อบ่
พี่น้อง อันนี้เป็น
เออเดี๋ยวผ่านไปหาหมองซื้อ
กะเพราไข่เยี่ยวม้านะคะ
มันต้องมีแล้วล่ะ
ปากทางบ้านโคกสูงมีหยังมีร้านใดบอกนะ โมจักเนี่ย ไว้ปานชั่วโมงชั่วโมงกับ ชั่วโมงยี่สิบนาทีถ้าไป เอาซ้ำนี่แหละ ครับ โอเคโอเค
ย่างสองตัวย่างสองปีอยู่ล่ะ
ไก่เหลือสามเหลือสามตัว
แกงให้วุ้นเส้น
ไก่เหลือสามตัว เอาละพี่น้องนะคะ มื้อนี้พาพี่พาน้องกินข้าวแลงนอกบ้านนะคะ
แม่ พอดีเนี่ย
อาหารหลายสิ่งหลายอย่างแซ่บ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 
เราลองนั่ง
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเพื่อนเพื่อนพี่เพื่อนน้องมากินข้าวแลงนำกันนะคะคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่ติดตามนะคะขอบคุณมากๆคลิปนี้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ